สวัสดีครับพบกับผม fenrirwolfen และเรากลับมากันอีกครั้งกับ Outlast นะฮะ หลังจากที่เราได้มาถึงหน้าลิฟต์แล้วเราจะออกไปจากที่นี่กันแล้วอู้มีบันไดด้วย อ๋อ บันไดที่เราขึ้นมานี่นะ โอ้โอ้โอ้แหลกโอเค เราจะลงลิฟต์ไปด้วยกุญแจ แห่งเสรีภาพของเรา กันนะครับ เย้ สวัสดีครับผม Mike Upcher นะฮะ หลังจากที่ผมได้โชว์ footage ทั้งหมดที่ผมให้พวกคุณดูแล้ว ผมก็จะทำการออกจากที่แห่งนี้กัน ทำไมเพลงมัน เฮ้ย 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 หลวงพ่อครับ What the fuck หลวงพ่อ หลวงพ่อ betray No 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 อะไรคือ New Way Out วะ No หลวงพ่อทรยศเราแย่ Oh my god what the hell is this place ที่นี่ที่ไหนเนี่ย เออเอออืมค้างเออโอ้โห น่ากลัวสัตว์อะ <laughs> ถ้าฉายภาพแบบเมื่อกี้ What the fuck Hey เฮีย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 ใครก็ตามที่เจอศพกู กรุณาอย่าเชื่อใครสักคนและกรุณาบอกทุกคนด้วย กูไม่ได้เป็นบ้า กูรู้ กูรู้ กูรู้ว่าคนบ้าพูดแค่อย่างนั้นนั่นแหละ แต่กู แต่กูมีสติพอเท่าที่โลกใบนี้จะให้กูมีได้ พร้อมกับกล้องที่มีหลักฐานเต็มไปหมดเลย อย่าไปเรียกมันว่าเป็นกอสเปล อย่าไปเรียกมันว่าเป็นบทเพลงแห่งพระเจ้า บอกว่าเป็นคำ คำล้อเล่นของเหตุผล กรุณาบอกให้โลกรู้ถึงความผิดของเมอร์คอฟ แล้วก็ฝังไอ้พวกนี้ให้จม ไปพร้อมกับร่างกายของฉันที่ ที่ตายแล้ว ด้วย Well fuck! Okay, I'm gonna die. I'm gonna die. Oh my god. สวัสดีครับ ผม Miles Upshur นะฮะ ผมได้เอกสารล่าสุดมาแล้ว เป็นบทพูดจากหนังสือเรื่อง Frankenstein เอ้ย หนังสือชื่อ Frankenstein or the Modern Prometheus โดย Mary Shelley ซึ่งมีประโยคที่บท ยี่สิบสาม บอกว่า เฮ้ย มึง กู กูกล่าว How ignorant art thou in thy pride of wisdom, since you know not what it is you say. มึงนี่มันช่างดื้อรั้นจริงๆในความหยิ่ง ความทะนองในปัญญา กรุณาหยุด มึงไม่รู้หรอว่ามึงพูดอะไรอยู่ กูวิ่งออกจากบ้านด้วยความโกรธและอารมณ์ขุ่นมัว แล้วก็ไปนั่งสมาธิที่อื่น อะไรเนี่ย ด็อกเตอร์เวอร์นิเก้ What do you want to say to me หมายความว่าอย่างไร นี่ใช่ ใช่สิ่งที่ด็อก ไอ ไอหลวงพ่อให้เราดูตอนแรกหรือเปล่า ตอนที่เรา ตอนที่เราโดนหลวงพ่อฉีดยา น่าจะใช่มั้ง โอ้ มืดอีกแล้ว Saving ต้องไม่ดีแน่ๆ รีบไปดีกว่า อ้อ สว่างอีกแล้ว อะไรวะ เอ้ย กูต้องหาทางออกที่อื่นใช่ไหม Morphogenic ฮะ กูมายังห้องทดลองแล้วเหรอ โอเค this is bad this is really bad ปิดประตูแป๊บ Oh my god หมายความว่าไอ้เครื่อง morphogenic อะไรนั่นมันอยู่ที่นี่สินะ มีกล้องด้วย มีกาแฟ และอาหาร พร้อมเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นมีอะไร กูไม่ชอบเสียงนี้เลย ไม่ดิ ต้องบอกว่ากูไม่เคยชอบที่นี่มาก่อนอยู่แล้ว เอกสารอีกแล้ว เอกสารเยอะจัง Project Walrider Report ผู้แต่ง เจนนิเฟอร์ โรแลนด์ นี่เป็นบันทึกของคุณหมอ เจนนิเฟอร์ โรแลนด์นะฮะ บอกว่ามีศพที่ สิบสี่ แล้วที่อยู่ในการทดลองของ Project Walrider และเธอเหนื่อยแล้วและคิดว่าจะ จะขอ request ออกจากโปรเจกต์นี้ โอเค Walrider มีคนจำนวนมากได้ถูกผ่านการทดลอง Walrider และไม่รอด บางทีกูก็อยากรู้แล้วนะว่า Project Walrider คืออะไร หรือเปล่าวะ หรือกูแค่อยากจะออกไปจากที่นี่ กูว่าน่าจะเป็นอย่างหลังนะ จัมพู Oh my god, what the hell is this place? นั่น ทางออก อะไร What is this? Morphogenic Engine ไอ้เหี้ยคลื่นแรงจังวะ เอ๊ะ มีนี่ด้วย อ๋อไอตอนที่ดูไอ้นี่ปะ เราไม่สามารถอธิบายสิ่งที่เรารู้สึกได้ เราแค่เชื่อมันไอ้ดูหนังแล้วจดโน้ตด้วย ก็เป็นตามข้อสรุปก็คือ มีเพียงแค่ test subject คนที่เห็นความกลัวมากพอถึงจะควบคุม ถึงจะสามารถเปิด Engine Morphogenic Engine ได้ แล้วก็ ผู้ป่วยได้พูดถึงการที่ Engine จะเอาไว้ใช้ควบคุม Walrider จริงเหรอวะ This is the Morphogenic Engine เอ่อ เป็นสมการเลขประมาณ สองสามบรรทัด ทำการโปรแกรมตัวพวกเราใหม่และได้เปลี่ยนพวกเราให้กลายเป็นโรงงานแห่งขวัญฝันร้าย มีการลบบนกระดานนิดหน่อย คิดว่าก็ก็ดีนะ แบบกูติดหนี้ดร.วานิเกที่ที่เขียนสมการ Morphogenic Engine นี้เอาไว้ ทำไมเพลงมันโหยหวนขนาดนั้น This is bad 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 news. Oh my god. Do we have an exit here? อย่าหยุดเล่นเพลงเดี๋ยวนี้ ได้โปรดหยุดเล่นเพลง อะไรอะไร Oh my god! อ้าไม่นะ มึง มึงได้โปรดอย่าเล่นกูโอ๊ยกูอยู่ไหนเนี่ย อ๋อ Oh my god ว่าอะไรเนี่ย อ้าว ว่าแก อ้ากูไม่ใช่หมูเล็กอ้ากูหนีไม่รอดแล้วโอ้ อ้าว โอ้ย เอ้า เฮ้ เฮ้ อ้อ อ้อ กูต้องเปิด Night Vision ด้วย Oh no Chris Walker นี่คือวิธีที่มึงตาย โดนเฉือนเป็นชิ้นๆ จากข้างใน เออ มึงรอดพ้นจากนรกหนึ่งแล้วคริสวอลเกอร์ พระเจ้าช่วยกูด้วย แล้วหวังว่ามึงคงไม่จะเจอจะไม่เจอนรกอีกหนึ่งที โอเค that was bad that was definitely bad กูต้องเปิด Night Vision ฮะ
Try to explain.
What
I know, I, I know.
กูรู้กูรู้
I am supposed to be dead.
กูควรจะตายไปแล้ว
No, no such luck.
เออไม่ ไม่มีโชคอย่างนั้นหรอก
I am older than sin, but
กูมีอายุมากกว่าบาปด้วยซ้ำ
somehow
แต่
the only one left.
กูเป็นหนึ่งคนที่ยังเหลืออยู่
Because of Billy.
เพราะบิลลี่
He takes care of me.
เขาดูแลฉัน
He may think I'm his father.
เขาอาจจะชินคิดว่าฉันเป็นพ่อเขา
He certainly loves me.
เขารักฉัน
Idiot.
ไอ้ไอ้ไอ้เด็กโง่นั่น
Do you know what this symbol represents?
มึงรู้ไหมว่าสัญลักษณ์นี้หมายถึงอะไร
It warns of a nanohazard.
มันเป็นการเตือนถึง Nano Hazard
Microscopic machines.
Microscopic Machine
Technology we have had for decades but never mastered.
เทคโนโลยีที่เรามีมาเป็นศตวรรษแล้ว แต่เราไม่เคยจะใช้มันได้
Murkoff discovered in my research a workaround.
เมอร์คอฟได้เจอในงานวิจัย
Turning the cells in the human body into nanofactories.
ฉัน ได้ทำการเปลี่ยน
Structural function cells
เซลล์ในร่างกายคนให้กลายเป็น nano factory
molecules. But through psychosomatic direction, we engineered the precise molecules necessary. Mind over body.
เปลี่ยนให้จิตอยู่เหนือร่างกาย
It was
มันเป็น
foolish and wrong to think we could control it.
มันเป็นความโง่เขลาที่เราคิดว่าเราจะ ควบคุมมันได้
To use madmen to make something so strong.
โดยที่เราจะให้คนบ้าสร้างในสิ่งที่โคตรแข็งแกร่ง
You have to stop him to
เธอ
murder Billy.
เธอจะต้องฆ่าบิลลี่
Turn off his life support,
ปิด life support ของเขา
his anesthesia. You
ยานอนหลับ เขา
have to undo what I've done.
เธอจะต้องแก้ ในสิ่งที่ฉัน
No one can get out of this place while he lives.
เคยทำ
You must kill him.
เธอต้องฆ่าเขา หาบิลลี่ในห้องแลบหลัก อย่าบอกกูนะว่านี่คือด็อกเตอร์เวอร์นิเก้
We achieved something like this in nineteen forty-four. Those fascists thought it was spirits, but I let them believe it.
ฟาสซิสต์พวกนั้นนึกว่าเป็น
Let them kill themselves, thinking there was some kind of afterlife now empirically promised to them.
วิญญาณ
Fools.
เอ่อ
Poor Alan.
เอ่ออลัน
He would weep to see what I've built from his dreams. Billy doesn't mean harm.
อลันคงจะร้องไห้ถ้าเกิดเห็นในสิ่งที่ฉันสร้างขึ้น
He's a child with a damaged mind,
บิลลี่ไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย
granted the powers of a god.
ใคร แต่บิลลี่
It would make any of us into a monster. You must end this. We all must die here. Murkoff knew the danger,
มาคอฟรู้ความอันตราย
but they didn't care.
แต่เขาไม่ได้
In the corporation's mind, we were all just dollar amounts in a ledger. And the profits Project Walrider promised overshadowed whatever pitiful balance a few doctors and patients amounted to. He will spread if you don't stop him.
อืม
The morphogenic engine is self-perpetuating.
อ่า
I pray to God you have the strength to end it here with your death. More than anything, I want to rest.
ใช่ ผมรู้ว่าคุณอยาก พัก
Billy will not let me die.
บิลลี่จะไม่ให้ผมตาย
You would never imagine how cruel this is. I only want to die.
แต่เขาก็ยังไม่ตาย ด็อกเตอร์เวอร์นิเก้ไม่ตาย โอเคนะฮะ ขอเวลาผมแป๊บหนึ่ง สรุปแล้วว่า สรุปว่าด็อกเตอร์เวอร์นิเก้เคยสร้างเครื่องยนต์ Morphogenic Engine มาสมัยอดีตก่อน แล้วก็สำเร็จ แล้วพวกนาซีก็เลย ไม่ดิ พวกนาซีเหมือนแบบ เหมือนสมัยก่อนมันสำเร็จ แต่ทำไมไม่เอามาใช้วะ ไม่รู้เหมือนกัน อาจจะเป็นเพราะว่าด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ไม่ได้ทำงานต่อหรือเปล่าก็ไม่มั่นใจ แต่ว่าตอนนี้เมอร์คอฟอยากได้สิ่งที่ด็อกเตอร์เคยทำให้พวกนาซีนั่น แล้วตอนนี้มันก็เลยออกมาเป็น วอลไรเดอร์ ในร่างของคนที่ชื่อว่าบิลลี่ บิลลี่ บิลลี่ควบคุมวอลไรเดอร์อยู่เหรอ แล้วเราก็เลยต้องฆ่าบิลลี่ คริสวอลเกอร์แค่ต้องการจะฆ่าบิลลี่เท่านั้น แต่คริสวอลเกอร์ไม่รู้ว่าบิลลี่คือคนไหน มันคืออะไรประมาณนั้นถูกไหม โอเค โอเค โอเคนะฮะ เรายังไม่จบเกม เราเหลืออีกนิดนึงถึงจะจบเกม แต่เราจะทำตามสิ่งที่คุณหมอเวอร์นิเก้ได้บอกไว้ แล้วเราจะทำการปิด life support ของบิลลี่กัน โถบริษัทเมอร์คอร์ปเอ้ย ขณะนี้เป็นเวลา สี่โมงเย็น กูเห็นทางออกที่กูไปไม่ได้ และกูจะต้องไปฆ่าบิลลี่ก่อน โอเคครับ Like Favourite Share ถ้าชอบ แล้วก็ Subscribe ติดตามต่อไว้พบกันใหม่กับผม fenrirwolfen ตอนถัดไปเราจะ มาเล่นกันให้จบ หวังว่านะ หวังว่าจะจบจริงๆ โอเคครับ ติดตามข่าวสารบน Facebook Page แล้วก็ Twitter Gaming Fenrir W นะฮะ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ